สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง Bam Bo so cute วันนี้นะคะเราก็กลับมากันใน map Waterpark oceainc นี่นะคะเป็น map ที่เราค้างไว้ใน อี พี หนึ่งนะคะ โอเคก็
ใช่ค่ะ
อี พี หนึ่งเนี่ยที่เราสัญญากันไว้ก็คือจะมาในเอ่ออีกด่านหนึ่งที่มันจะเป็น
ใช่เป็น beach party
ไม่ใช่ Beach Party Ice World ค่ะเอ่อตอน อีพี
ใช่
หนึ่งเราไป Beach Party ตอนนี้เดี๋ยวจะมา
ใช่
Ice World เรามาเปลี่ยนชุดกันก่อนค่ะ
อ๋อลืมเปลี่ยน
เป็นชุดนะ
แล้วจะใส่ชุดนี้ลงน้ำไม่ได้นะ
เอาชุดนี้ดีกว่าเข้าธีมไม่ใช่เข้าธีม
ไม่ใช่นะคะ
โอเคเข้าธีมดี
เออ
เข้าธีม
ไม่ต้องเสียงพูดีกว่า
ต้องสีชมพู
เฮ้ยเสียงพูไม่ใช่สีเขียว
ขี่ไปเลยไป
เฮ้ยดีไหมอ่ะเดี๋ยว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 เอานี้ดีกว่า mermaid mermaid ดีกว่าอัน
ดีแหละ
นะ
ไปค่ะ ก็เรากลับมากันกับ iWorld นะคะ
ใช่ค่ะโบนัสจะพาไปที่หนึ่งนะคะทุกคนตามมาเลย โบนัสพาไปที่หนึ่งทุกคนจะต้องอึ้ง
ไปไหนกันอะ
เร็ว
อึ้งเลยเหรอคะ
ใช่แบบอึ้งทึ่ง
อึ้งทึ่ง
มาเร็ว
ไปค่ะ ตามโบนัสไปก่อนนะอุ้ยทุกคนดูสิมันเป็นแบบโมเดลมันไม่ใช่โมเดลแหละมันคือแบบ
นี่นะคะ
หุ่นตุ๊กตายักษ์โบนัสอยู่ไหนอะ
นี่ นี่ตรงนี้เห็นไหมคะ
ไหนอะโอเคโอเค
ไม่ นี่ตรงนี้จะเป็นร้านทำไอติมค่ะ
อุ้ยตรงนั้นมันคือเพิ่มอะไรอะ ร้านไอติม
ทำไอติมทุกคน ขยายหน้าจอเถอะค่ะพี่แบมแล้วเรามากดตรงนี้
โอเค ว้าว
พี่แบมมากดอีกตู้หนึ่งกด กดค่ะ
ครีม
ใช่แล้วมันก็จะมีรสไอติมมาให้เราเลือกก่อน
โอเค ว้าว
เวลาเฮ้ยมี bubble gum ด้วย
เอาช็อกโกแลตละกันนะคะ
เนาะ bubble gum นะคะ
โอเค
มีท็อปปิ้งให้เราเลือกด้วยนะ
เลือกท็อปปิ้ง
yes
โอเคเอาท็อปปิ้ง ว้าว
อุ้ย
เอาท็อปปิ้งเป็นอันนี้ละกัน ว้าวคือไอติมของเรามันจะต้องอร่อยมากแน่เลยเรากินไอติมเสร็จเราเติมพลังแล้วก็จะไปเล่น
ไปเล่นโซน Ice World นะคะ
อืม โอเค
เยี่ยมได้ยังคะ
มาแล้วจะได้แล้วนะคะแป๊บหนึ่ง
แล้ว
มาแล้วทุกคนดูสิทุกคนดูขีดตรงนี้ไหมคะเห็นขีดตรงนี้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนดูสิดูสิ ไอติมของเราจะได้แล้ว เย้
ตู้เปิดแล้ว
ไม่ได้ไอติมแล้วทุกคน
ไอ้ได้ไปแล้ว
นี่เออเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันดีก่ว่า
นี นี่วันนั้นเอารส bubble gum แล้วก็เอาท็อปปิ้งสตรอเบอรี่
ว้าว ยำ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 
ยำยำยำ
ยำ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 
กินหมดแล้วปะ
โอเค ไปเราไปเล่นกัน
ได้แล้ววิ่งไปเลย
ส่วนน้ำที่นี่นะมันจะมีแบบแบบแบ่งเป็นสองโซนคือแบบว่าแต่ละโซนคือเจ๋งๆทั้งนั้นเลย
อุ้ย พี่แบมไปเล่นตรงนี้ก่อนไหมตรงนี้มันจะเป็นเหมือนสไลเดอร์ไหลลง มา
ไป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 ดูกัน
ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ตรงเนี้ย ดูตรงนี้โหเขาไหลลงมาแล้ว
อุ้ยทุกคนดูส
เขาไหลลงมาตรงนี้มาตรงนี้ดู
ิ ได้ได้ได้ไปด้วยกัน
ขึ้นมาตรงนี้นะ
โอ้ขึ้นบันไดอีกแล้ว
เราขึ้นมาในนี้มั้ง
ยากตลอด
ใช่
ไปเราจะ
แต่ที่นี่ขึ้นมาไดเร็วนะคะเราไม่ต้องรอนาน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนั้น ตรงนี้นี่
ตรงนี้ไม่ใช่ชั้นตรงนั้นจะไปอีกที่นึง
เอาเหรอโอเคไป
ต้องไปชั้นนี้
ไป
นี่
โอ้คือเข้าถ้ำกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่คือคือมันดูหนาวนะแต่คือไม่หนาวเลย
อุ้ยทุกคนดูสิ นั่งข้างๆกันอ่ะไม่ทันไม่เป็นไรเรารอ
เอาเข้าไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวรออีกทีนึง
อันต่อไปนะคะ
เขียนมาแล้วไปนั่งเลย
โอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใครจะถึงก่อนนะอย่าเพิ่งไปเลยไปเลยมาดูใครจะถึงก่อน
โบนัสนั่งเลย หนึ่งสองสาม
อ้ายนั่งเร็ว
ปิ้ ว
ใครจะถึงก่อน
ทุกคนแต่จริงๆของจริงอ่ะมันจะต้องนอนนะคะ
นอน แต่อันนี้เขานั่งเลย
ปิ้ วโหสนุกมาก
เขาเต็ม ไปเล่นโซนนั้นแม้จะมีเหมือนเป็นบ้านด้วยเฮ้ยตอนนี้ปาร์ตี้อยู่หรือเปล่า
โอ้ ยังยังไม่ได้ปาร์ตี้
นี่ไงน้ำตรงนี้ปาร์ตี้แล้ว
ยังไม่ได้ปาร์ตี้ไปทุกคนเรามาตรงนี้บ้างดีกว่า
อ้าวเหรอ ตรงโซนบ้านไหม
มา
อยู่ตรงไหนกันนะ
R
อ๋อ
Arctic
ไป
Drop นะคะ ไป
ใช่ตรงนี้
กดรันซ้ายบนนะคะทุกคนซ้ายบนตรงนี้
ใช่ค่ะ คุณนัทกินไอติมไปด้วยแล้วก็วิ่งไปด้วย
มันก็จะวิ่งเร็ว <laughs> สำลักสำลัก
แบบแบบ
<laughs>
เฮ้ยอันนี้เป็นทับซูน
โอเคทุกคนวู ฮู
ทับซูน
คนมาเราเข้าคนละอัน
โอ้มีมีคนละอันเลยโอ๊ย อ่ะ
อุ้ยเดี๋ยว
อ่ะคนละ อ่ะ
เดี๋ยวลงงี้เลยเหรอ
ลงนี้เลย
จริงดิ
อ่ะ
ไป
ว้าย
ว้ายทุกคนดูดิโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้า
พอเล่นเสร็จไปหาหมอเลยนะคะเนี่ยหัวแตก
<laughs> มันหัวแตก
โอ๊ยกระเด็นมาแล้วมันกระเด็นมาแล้ว
หือ
พี่มายัง โอ๊ย
มาแล้วมาแล้วโหโบ
นอนหน้าคว่ำเลย
ยังหน้าคว่ำอยู่เลย
ไปโอ๊ยขึ้นไม่ได้
แต่เราไปตรงนู้นกัน
ไปวิ่งเร็วไปเลย
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นสไลเดอร์สไลเดอร์ตรงนี้
ก็สไลเดอร์
นี่ตรงนี้ค่ะทุกคน
โอ้ตรงนี้มันจะมีเหมือนบ้านด้วย ขึ้นมานี้เลยไหม
อืมอุ้ยตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนตรงนี้แล้วกันนะ
อืม โอ้โห
เอาไหนอ่ะอันนี้ไหม
นี่นี่
ที่เราไปดูเป็นเหมือนถ้ำเลย
ว้าว น่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่
น่ากลัวมีความแอบน่ากลัวนะคะ
ใช่
ตรงนี้มาตรงนี้
เป็นเหมือนถ้ำเลยทุกคน
โหคือ
เป็นถ้ำทางคดเคี้ยวมากค่ะ
เออ โคตรเคี้ยวจริง
คดเคี้ยวอุ้ย
บูทุกคนเราไหนเนี่ยอันใหญ่อันใหญ่เลยอันใหญ่เลยไปไปทุกคนนั่งนั่งอย่าเพิ่งกดนะ
อันนี้เลยไหม อันใหญ่เลย เรายังไม่ได้กดนั่งตรงข้ามกันหรือเปล่า
โอเคหนึ่งสองสาม อ้าวอันอันนี้คือไม่ได้หวาดเสียวอะไรมากเพราะว่าอันใหญ่นะ
ยังช้าอยู่ ใช่
ก็ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะคะ
มันหวาดเสียวแล้วนะพี่แบบ
<laughs>
มันเริ่มเร็วแล้ว
กินไอติมไปด้วยดีกว่า ชิลชิล
ชิวชิว
อร่อย ว้าวเริ่มมาชิลแล้วค่ะ เริ่มมาชิลแล้วนะคะ
ไม่เริ่มเลยค่ะไม่ชิวเลย
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ว้ายเสียวหลัง
โอ้โห
โอ้โหไฟแดงเลยค่ะไฟแดงนี่คือหยุดนะคะ
มีไฟเขียวไฟเขียวด้วย
ไฟเขียวไฟแดงไฟเขียวไฟฟ้า ไฟไฟฟ้าไฟน้ำเงินไฟม่วง
ม่วง
ม่วงเขียวเขียวขาว
ต่อไปอะไรขาว
ขาว
โอ้ทุกคนคือแบบว่า
กินไอติมกันเถอะ
อ้าถึงแล้ ว
ว
อันนี้เป็นสไลเดอร์ที่ยาวมาก
ใช่ยาวที่สุดที่เคยเล่นมา
ไปเดี๋ยวเราขึ้นกันตรงนี้ไป
โอ้ยหัวจม
เราไปดูอันอื่นกันมันมีตรงไหนบ้าง
มีตรงไหนจ้ะ
เอ
ตรงนี้ไหม่
อ
โบนัสเห็นที่ตรงนึงอ่ะโบนัสเห็นตรงนี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยพี่แบมตรงเนี้ยโบนัสเห็นตรงเนี้ยตรง
โอเคโอเค เราไปกันแล้วนะ
ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนเท่า
ตรงไหนอะ
เท่า
เท่า
ถ้ำตรงเนี้ย
นี่ตรงนี้ตรงนี้ เรายังไม่เคยไปตรงนี้เลย
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนั้นก็ได้ปะ
ตรงขวานะขวา
หัว
Frozen
Frozen เฮ้ยเจ้าหญิงเหรอ
Frozen
Frozen ก็เจ้าหญิงเอลซ่าไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ Frozen
อ๋อ Frozen คืออะไรนะ
Frozen ก็คือ ของเรื่องเอลซ่านั่นแหละ
ใช่อุ้ยทุกคนมาเร็วตรงเนี้ยมีอีกชั้นหนึ่งโบนัสอยากลองอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
ไปอีกชั้นหนึ่งก่อนนะ
ดูกันไหม อีกชั้นหนึ่งมีมีเยอะกว่าเดิมนั้นเนี่ย
โอ้โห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 นี่โอ้โห
ไปเสียไหนกันดีอ่ะ
โอ้โหทุกคนเยอะ
เฮ้ยโบนัสไปเสียนี้พี่แบมไปเสียนี้นะ
โอเค โอเคค่ะ
แบมไปเสียนี้ พร้อมกันไหมหนึ่งสองสา
ปึ๊บ เดี๋ยว
ม อ่ะกินไอติมไม่ได้เลยหิวหิว
ยังลงไม่ได้เลย ยังลงไม่ได้เลยค่ะทุกคน
เฮ้ ย
อึ๊บอึ๊บโอ้โหแหลกมากค่ะ
อ้าว ไอติมถูกปัดหล่นไปแล้ว
เน็ตไม่ดีเลย ไม่ลงมาแล้วทุกคน
ไอติมหายแล้วอ่ะ
โอ้โห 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 กระแทก กระแทกหนักมากกระแทกหนักมากกระแทกหนักมาก
ไอติม กินไอติม กินไอติมจนไอติมหมดแล้ว
อ่ะกระแทกหนักมาก
อะไรพี่แบม
กระแทกหนักมากค่ะทุกคน
รอรออยู่
กึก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 คือแบบว่า
จมน้ำ
เล่นน้ำเสร็จปุ๊บต้องไปหาหมอเลย
ใช่คือหัวแตกอะค่ะ เฮ้ยมาตรงนี้ไหมพี่แบมตรงเนี้ยมีเหมือนถ้ำอยู่
หัวแตกค่ะบอกเลย เดี๋ยว
ตรงเนี้ยเห็นไหม
ไปเดี๋ยวเราไปดู
ทาง นี่พี่แบมมาดูตรงนี้สิมันจะมีเหมือนถ้ำ
ถ้ำตรงไหนอะ
ตรงเนี้ย
ไปเดี๋ยวเราไปดูในถ้ำกัน อุ้ย
เอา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 
ไม่ใช่
เอา
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ดีกว่า
ไปทางไหนพี่แบมอยู่ไหน
มาเร็วมาเร็วขึ้นขึ้นจากถ้ำมาก่อน
ตรงนี้ ขึ้นจากถ้ำ
นี่ตรงนี้ตรงนี้เออตรงนี้แหละมามามา
เออตรงนี้ดู
เข้ามาเข้ามา โอ้
เฮ้ย
อะไร
อะไร
อ่ะ
เฮ้ย
ทุกคนมันคือถ้ำอะไรอ่ะ
มันคือถ้ำมีเหตุสมบัติได้เปิดได้ไหม
มันเป็นแบบว่าให้เราเอาไว้ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้
โอเคไปตรงนั้นกัน
โอ้โห
ก็ขึ้นไปตรงนี้นะ นี่มันโบนัสเห็นบันได
เอาไว้ว่ายน้ำเล่นเลยเฮ้ยทุกคนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้กันบันได
โอ้บันไดสูงมากนะคะ
ใช่คือแบบ
ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่คือไม่ต้องเล่นน้ำกันเลย
ใช่คือขึ้นบันไดทั้งวัน
ว้ายทุกคนเราตกลงมาแล้วอ่ะมันมันไหลเร็วมากทุกคนคือยังไม่ทันนั่งเลยนะคะ
ตามไปแล้ว ตามไปแล้วโบนัสตามไปแล้ว
เดิน ทุกคนเราติดแล้วเราต้องเดิน
เดินไป เราเดินไปแล้ว คนเราติดเราต้องเดินไป
เราต้องเดินแล้วทุกคน
เอาชีวิตรอดในสไลเดอร์ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
<laughs>
สไลเดอร์ยาวยี่สิบสี่
โอ้โอ
เมตรนะคะทุกคน
้
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สไล
โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะก็
ก็อย่าลืม
ก็อันนี้จะเป็นเอ่อ Waterpark oceainc สำหรับ Ice World ใช่ไหม
ใช่
เอ่อก็มันจะมีแค่สองที่เนาะสำหรับ Waterpark oceainc ก็อันนี้จะเป็นเอ่อ อี พี สุดท้ายสำหรับ Waterpark oceainc นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด
กด Subscribe
Subscribe
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Bam Bo So Cute นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครอยากให้ทำคลิปสวนน้ำอีกนะคะ ก็กดไลค์กันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย